เต้ มงคลกิตติ์เห็นด้วยกับน้องไข่เน่า Onlyfans หนุนสร้างหนังผู้ใหญ่จากกรณีผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน นายธนัท ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัด นายอัครพลไข่ทอง หรือเบลขอบสนาม พร้อมกับน้องไข่เน่า Onlyfans และกลุ่มเจริญพร เดินทางมายื่นหนังสือต่อนายแพทย์สุกิจ อัตโธปกรณ์ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเจ็ด ร่วมกันทำผลิต มีไว้หรือนำเข้า ส่งออกสื่อลามกอนาจารเพื่อการค้า เพื่อการแจกจ่ายหรือเพื่อการแสดงอวดแก่ประชาชน นายอัครพล เปิดเผยว่าเจตจำนงคือต้องการให้แก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเจ็ด เพื่อต้องการให้สังคมไทยก้าวข้ามคำว่าลามกอนาจาร ควรจะแยกสื่อบันเทิงทางเพศออกมาให้ชัดเจน จึงต้องรวมพลังกันในนามของกลุ่มเจริญพร ด้านนายธนัทกล่าวว่าช่วงการแพร่ระบาดของโควิด คนไทยเข้าถึงสื่อออนไลน์มากขึ้น หลายคนเริ่มผลิตคอนเทนต์เชิงศิลปะ ภาพยนตร์ผู้ใหญ่เพื่อสร้างรายได้ แต่ด้วยกฎหมายที่ล้าหลังทำให้ผู้ประกอบอาชีพนี้ถูกด้อยค่าความเป็นมนุษย์ ขอย้ำว่าหนังผู้ใหญ่ไม่ได้ทำร้ายใคร ตราบใดที่มีการควบคุมเนื้อหาที่รุนแรง และจำกัดอายุการเข้าถึง เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรนำเอาบรรทัดฐานของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาเบียดเบียนผู้อื่น การขับเคลื่อนเสรีภาพให้กับผู้ประกอบอาชีพนี้ ถือเป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่ง สังคมควรเปิดกว้าง และต้องไม่ปิดช่องทางในการประกอบอาชีพของใคร นางสาวตะวัน หรือน้องไข่เน่า Onlyfans กล่าวว่าตนเองเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรา สองแปดเจ็ด ขอเรียกร้องให้มีสวัสดิการที่ดีแก่ผู้ผลิตคอนเทนต์ผู้ใหญ่ รวมถึงต้องมีการคัดกรองบุคคลที่จะก้าวเข้ามาทำอาชีพนี้ด้วย สำหรับสาระสำคัญในหนังสือคือ การกำหนดนิยามคำว่าลามกใหม่ เพราะเป็นคำที่ไม่ตายตัว ใช้คำว่าสื่อบันเทิงทางเพศแทนคำว่าสื่อลามก กำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนผู้ผลิตสื่อบันเทิงทางเพศ และจำกัดอายุของผู้ประกอบอาชีพ เพื่อเป็นหลักประกันว่าเยาวชนจะไม่เข้าสู่วงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่ก่อนวัยอันควร ทั้งยังต้องกำหนดในสิ่งบันเทิงทางเพศ หรือเซ็กทอย ถูกกฎหมาย มีการควบคุมดูแล และนำเข้าโดยกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาบนเพจ เฟซบุ๊ก นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ หรือเต้ มงคลกิตติ์ได้โพสต์แสดงความคิดเห็น บอกว่าเห็นด้วยกับน้องไข่เน่า ระบุ ผมเห็นด้วยนะที่น้องไข่เน่า มายื่นสภาให้ออกกฎหมายสร้างหนังโป๊ให้ถูกต้อง จากเคส OnlyFans ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ